ฝั่งผู้ชายก็เหมือนประมาณนี้เขาก็ยอมรับว่าก็ยังมีจงมีเจอกันอยู่ ก็มีคนบอกว่า เอ้ยไม่อยากจะพูดแล้วแม่ <laughs> ผู้ชายเนี่ยก็เหมือนกำลังนึกออกไหมกำลังมีคนคุยกับคนใหม่แล้ว ก็มีเสียงแว่วว่า หลังจากแม่ฟาดตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็เลยลุกขึ้นมาเวฟกะเพรากิน เย็นๆก็ได้จะได้กินบะหมี่ปูอะ
มันต้องมีอะไรในคำกะเพรากับบะหมี่ปูไหม
ไม่รู้ เขาอาจจะ
มันต้องมีอะไรกะเพรากับบะหมี่ปูมันต้องมีอะไรอ่ะ มันมีอะไรอ่ะ
เขาหิว
เดือดแล้วเดือดอีกเดือดอยู่เดือดสนั่นวงการไม่เกินจริงค่ะ อย่างที่รู้ๆกันดีค่ะว่าเรื่องราวการสะบั้นรักแบบแตกหักของตัวแม่ตัวมัมอย่างพลอยเฌอมาลย์กับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีที่คบหาดูใจกันมากว่า 2 ปีค่ะ แต่ก็มีข่าวลือรักๆเลิกๆอยู่ตลอด จนในที่สุดคุณแม่แหม่มคุณแม่ของพลอยเฌอมาลย์ก็ออกมาคอนเฟิร์มเองค่ะว่าเลิกแล้วค่ะแต่จู่ๆค่ะโซเชียลก็ไฟลุกเมื่อพลอยเฌอมาลย์ออกมาฟาดสตอรี่เดือดฟาดอดีตคนรักชนิดที่เรียกว่าปรมาณูไม่เกินจริง ก่อนที่ชาวเน็ตจะเดากันไปต่างๆนานาค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดวงในหลุดแรงมาก เมาท์ฉ่ำค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยกำลังเริ่มต้นคุยกับคนใหม่แล้วจ้า อุ๊ยสูดปากเลยอย่างที่รู้กันดีค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำเอาทุกคนฮือฮาค่ะกองรวมกันอยู่ที่หน้าจอหน้าเพจซิงอยู่ในโซเชียลจนขอบตาดำกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ หลังจากที่มัมพลอยเองออกมาโพสต์แรงฟาดอดีตคนเคยรักแรปเปอร์เคอรี่เอาไปทั่วมัวได้สลับวันเคอรี่เสียงสูงหรือรูปหน้าแล้วก็ตามมาด้วยอีโมจิหอยนั่นเองค่ะ จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วบ้านทั่วเมือง ว่ามีอะไรไปกระตุกต่อมมัมพลอยให้เดือดแบบประหลอดแตกขนาดนี้กันแน่แต่หลังจากที่มัมพลอยโพสต์ข้อความแรงนี้ออกไปค่ะ หลายคนก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจ และในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับแคปชั่นที่มัมใช้ฟาดฝ่ายชายอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือเปล่านั่นเองล่ะค่ะเพราะแต่ละคำเนี่ยก็โอ้โหต้องยอมรับเลยค่ะว่าแรงจริงๆค่ะ อย่างทางทนายนิดาเองเนี่ยก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะว่าคำว่าเคอรี่ซึ่งมีความหมายว่าหญิงโสเภณีมักเอามาด่าคนที่เอาไม่เลือกซ้ำซ้อนทางเพศอยู่บ่อยๆแม้จะยังไม่เคยมีคำพิพากษาฎีกาว่าด่าผู้ชายผลจะเป็นอย่างไร แต่การจะพิจารณาว่าข้อความใดจะเป็นความผิดหรือไม่ พิจารณาจากบุคคลที่3ว่ามองผู้ถูกด่าว่าอย่างไรรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังจากคำพูดดังกล่าวหรือไม่ต่างหากคือประการสำคัญ ส่วนตัวมองว่าการนำคำว่าเคอรี่มาด่าผู้ชายสามารถทำให้ผู้ถูกด่าเสียหาย ถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้ในทำนองที่ว่าเอาไม่เลือกซ้ำซ้อน เปรียบได้ดังคนค้าประเวณี อันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้อยู่ดี ดังนั้นไม่แนะนำให้นำคำดังกล่าวมาด่าไม่ว่าจะหญิงหรือชายแต่ถ้าอยากท้าทายอยากเทสระบบว่าเคอรี่ด่าผู้ชายได้หรือไม่ก็ลองดูค่ะ แล้วก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่า มันจะผิดแปลกอยู่เหมือนกัน ถ้าจะมัดคำว่าเคอรี่ต้องด่าผู้หญิงเท่านั้นถึงจะผิด เพราะคำนี้นำไปด่าผู้ชายก็รู้สึกว่าผู้ชายต้องไปมัวๆซั่วๆเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่ามาแบบฉับแน่ๆ และการจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทมันก็ต้องการผลสำเร็จแค่นี้ แค่ที่ว่าบุคคลที่3ฟังคำด่านั้นแล้วรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังผู้ถูกด่า อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของนิดาเท่านั้นนะคะถ้าจะเอา safe safe ก็บอกขนาดปิกาจูอย่างแม่ดังว่านั่นแหละปลอดภัยหน่อย ฟากของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประเด็นนี้ ในเพจของทนายคู่ใจเอาไว้เช่นกันค่ะว่ามัมเดือดพลอยโพสต์พาดพิงโต้งทูพีมีสิทธิ์โดนฟ้องไหมหลังมัมเฌอมาลย์โพสต์สตอรี่ไอจีพร้อมภาพแรปเปอร์ดังโต้งทูพีและเขียนข้อความแรงเช่น เอาไม่เลือกวันไหนว่างก็วนได้ next จุดจุดจุดโพสต์นี้สะเทือนทั้งวงการบันเทิง แต่หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าโพสต์แบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า สรุปให้เข้าใจง่าย 1. อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทหากข้อความทำให้ผู้ถูกพาดพิงเสียชื่อเสียงเสียหาย หรือถูกสังคมเกลียดชังเท่ากับเสี่ยงโดนฟ้อง โทษสูงสุดจำคุก 2 ปี ปรับ 200,000 บาทค่ะ 2. ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ถ้าโพสต์นั้นทำให้ผู้อื่นเสียหายแม้เป็นเรื่องจริง แต่เจตนาประจานผ่านโซเชียลก็อาจเข้าข่าย โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับ 100,000 บาท 3. ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แม้จะเป็นคนดังแต่การนำภาพหรือข้อมูลมาโพสต์ในเชิงเสื่อมเสียเท่ากับผิดได้เช่นกันคำว่า H จุดจุดจุด V เท่ากับเสี่ยงมาก เพราะอาจเข้าข่ายการตีตรา และเลือกปฏิบัติต่อผู้ป่วย ซึ่งละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนถึงไม่ผิดอาญาโดยตรง แต่อาจถูกแจ้งจากองค์กรที่เกี่ยวข้องได้ สรุปเข้าใจได้ว่าความรักทำให้คนเจ็บ แต่โพสต์แรงๆบนโซเชียลอาจเปลี่ยนจากเสียใจเป็นเสียค่าปรับได้เลย ก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยค่ะว่าโซเชียลไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์โดยไม่คิด เพราะคำพูดอาจจะพาเข้าคุกได้จริงขณะที่วงในเองค่ะ ก็ออกมาเล่าไปในมุมต่างๆ นานาถึงสาเหตุที่ว่ามัมพลอยปรี๊ดแตกขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรกันแน่ และส่วนมากก็จะไปในทิศทางเดียวกัน ว่าทางตัวของพลอยกับโต้งเองแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังเลิกกันไม่ขาดค่ะ มันวนเวียนกลับมาเจอกันบ้าง และก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยหลายคนค่ะ ก็เพิ่งจะเห็นว่าทั้งคู่ยังไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันอยู่เลย แต่จริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ยังไม่ confirm นะคะว่า ระหว่างที่กลับมาคุยกันนั้นก็จับได้ว่าทางฝั่งของฝ่ายชายแอบไปจิ๊กจักกับสาวอื่น เลยเป็นเหตุให้ปรี๊ดหรือที่เรียกว่าแค้นแบบสุดครีนแค้นชนิดที่เรียกว่าระดับปรมาณูเลยเชียวค่ะ ฟากของพี่มดดำคชาภาก็ออกมาขยี้ประเด็นนี้ยืนยันค่ะว่า ระดับพลอยไม่มีคำว่ามือลั่นจ้า แต่ว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรไม่มีใครรู้เพราะโดยปกติพลอยเป็นคนที่สุดทุกทางอยู่แล้ว แต่พอจะมีเรื่องเนี่ยก็หายไป ประกอบกับช่วงหลังมานี้เองเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงซะด้วยค่ะ ส่วนทางฟากของพี่นุ่นศรีนิทราหรือพี่นุ่นดาลันค่ะ พี่สาวของหม่ำพลอยเองก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางพี่แจ๊กกะลีนบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าไม่ทราบรายละเอียดของความสัมพันธ์ของโต้งกับพลอยเลย แต่สิ่งที่ช่วยดูแลน้องสาวตอนนี้ก็คือคอยช่วยประสานงานคุณหมอ ที่ช่วยดูแลสุขภาพพลอยสิ่งที่พอจะให้ข้อมูลได้คือตอนนี้พลอยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆแต่น้องสาวยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยกับใครและสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจจะทำให้น้องสาวมีภาวะเครียดหรืออาจจะเป็นภาวะวิกฤตวัยกลางคนนอกจากนี้ทางพี่นุ่นก็ยังเปิดเผยอีกค่ะว่าพลอยเคยปิดบังทุกคนว่าเขาสบายดีเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ลึกๆแล้วพลอยอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นมาได้ช่วงนี้ก็ดูแลกันอยู่ค่ะจะต้องให้เขาลดความเครียดลงและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งกันอีกรอบแล้วล่ะค่ะหลังแองจี้หลุดกลางรายการข่าวใส่ไข่ว่าตอนนี้เนี่ยฟากของโต้งทูพีก็กำลังเริ่มต้นคุยกับคนใหม่แล้วจ้าโดยในรายการค่ะทางพี่รถเมย์เนี่ยก็ได้มีการไล่เลียงไทม์ไลน์กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะโดยทางพี่รถเมย์บอกว่าข้อความที่มัมพลอยโพสต์ลงสตอรี่เนี่ยค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียวในเวลา 1 ทุ่มเป็นภาพของคุณโต้งทูพีพร้อมกับข้อความว่าแรปเปอร์เคอรี่เอาไปทัวร์มัวได้สลับวันหลังจากนั้นต่อมา 2 ทุ่ม next จุดๆจากนั้นก็มาอีกไม่จบอย่างเช่นเคอรี่เสียงสูงต่อไปค่ะก็เป็นรูปหน้าของหนุ่มโต้งทูพีแล้วก็ตามด้วยอีโมจิรูปออยเตอร์แล้วก็ยังไม่จบค่ะแต่ว่าจะดูบอลลงมานิสนั่นก็คือ You left my soul น่าจะเป็นความในใจที่เจ็บปวดอยากจะแสดงให้รู้ว่าคุณย่ำยีจิตวิญญาณและความรู้สึกของฉันแต่หลังจากนั้นค่ะก็ลบออกไปหมดแล้วในวันนี้เหลือแต่ข้อความล่าสุดแล้วก็มีภาพ artwork ที่แฟนๆทำให้ทีนี้ทางนักกฎหมายเองก็ออกมากันมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่ทำเอาพี่พลอยเองเนี่ยได้มีการลบโพสต์ออกไปมันอาจจะเข้าข่ายฐานหมิ่นประมาทนี้แหละค่ะทางมดดำคชาภาก็กล่าวต่อค่ะว่าที่เราตามข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายที่ดงนิดาที่ออกมาเนี่ยเขาเลิกกันไปแล้วแต่ปรากฏว่าคนที่กำลังน่าสงสัยแล้วมีคนไปติดตามแต่เขาออกมาปฏิเสธแล้วนั่นก็คือยายไมค์คนที่มีข่าวกับโตโน่ปรากฏว่าคนก็ไปโฟกัสว่าไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเวลาเดียวกันร้านเดียวกันมีมือของผู้ชายคนก็ไปดูต่างๆนานาทางพี่รถเมย์เนี่ยก็บอกว่าแต่เขาดูแล้วว่าแขนนั้นเนี่ยไม่ใช่แขนของคุณโต้งนะคะคุณโต้งเองเขามีรอยสักแต่ว่าแขนที่อยู่ในภาพเนี่ยมันไม่ใช่ขณะที่ทางแองจี้เองก็บอกว่าตอนนี้นะคนก็เลยไปตามว่าเป็นฝั่งไหนตอนนี้ก็รู้สึกว่าความลับมาจากทางฝั่งเพื่อนทางฝั่งของคุณผู้ชายเขาก็บอกว่า1 ปีที่ผ่านมาเลิกกันไปเลยไหมเขาก็บอกว่าตามที่เรารู้นั่นแหละว่าเลิกเพราะทางแม่แหม่มคุณแม่ของพี่พลอยเองเนี่ยเป็นคนออกมาพูดมาตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับว่าเลิกแล้วค่ะแต่ถามว่าในทางลึกซึ้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนที่เขาเคยรักกันเขาห่างกันจริงไหมมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นแต่ทางฝั่งโน้นเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนนี้เองในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาก็ยังเจอกันอยู่เลยแต่อาจจะเจอกันในฐานะเพื่อนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนอะทางพี่มดดำก็เสริมอีกค่ะว่าแต่อย่าลืมนะว่ายายพลอยเนี่ยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนนะแองจี้ก็ตอบว่าก็ใช่ไงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนแต่ทำไมกับแฟนเก่าคนนี้เนี่ยถึงเป็นไม่ได้ก็อาจจะดูรุนแรงไปหรือเปล่าทางมดดำก็บอกว่าเอาง่ายๆยายพลอยเนี่ยไม่เคยมาด่าแฟนลับหลังพลอยเฌอมาลย์เนี่ยเป็นคนแรงจริงนะพูดแบบตรงไปตรงมาแต่ส่วนใหญ่เขาก็จบกับแฟนเขาดีนะ ทางแองจี้ก็บอกว่า แต่คนก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังเห็นไปเจอกันอยู่อาจจะไปกินข้าว คนก็เลยมองว่าเอ๊ะ มันดูไม่ขาดหรือเปล่า เมื่อคืนทางฝั่งผู้ชายเขาก็ยอมรับว่าก็ยังมีเจอกันอยู่ แต่ก็มีคนบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะพูดเลยเนี่ย เขาก็บอกว่าคุณผู้ชายเนี่ยเขากำลังคุยกับคนใหม่แล้ว อุ๊ยทางพี่รถเมย์ก็เสริมอีกค่ะว่า สมมติว่าถ้ามีประเด็นว่าเลิกลากันมาสักพักผู้ชายเขาอาจจะมีการไปคุยกับคนใหม่อยู่แล้วหรือเปล่า ก็มีการตั้งข้อสังเกตนี้ขึ้นมา แต่ถามว่าพอเราเห็นข้อความนี้ เราก็รู้สึกได้ว่าทางพี่พลอยเนี่ยเขาเดือดมาก จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทางแองจี้เนี่ยก็บอกอีกค่ะว่า พอเดือดมากคนก็เลยไปตามว่าแม่อยู่ไหนหนู support แม่นะ ก็เข้าไปล้อมแม่พลอยกันใหญ่ว่ามีเสียงแว่วๆมาว่า หลังจากที่แม่ฟาดตุบตับตุบตับเนี่ยแม่ก็เลยลุกขึ้นมาเวฟกะเพรากิน หนูก็ไม่รู้เขาแววมา หลังจากฟาดเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ก็เวฟกะเพรากิน แม่ก็คงเริ่มเข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วแหละก็เลยเริ่มลบคลิปหรือเปล่าในสตอรี่มันก็เริ่มหายไปไงฟาดไปแล้วฉันก็เลยกินกะเพราพอกินกะเพราเสร็จตื่นเช้าเพื่อนก็คงตามหาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นว่าช่วงเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะกินบะหมี่ปูดีกว่า เพื่อนจะเอาบะหมี่ปูไปให้ทานดีกว่า แววๆมานะคะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมทำเอาสาวมิ้นเนี่ยถึงกับบอกว่ามันต้องมีอะไรในคำว่ากะเพรากับบะหมี่ปูไหมทางแองจี้ก็บอกว่าเขาอาจจะบำรุงเพื่อนอุ๊บแค่นี้แหละค่ะ บางทีเราอยู่บ้านกระเพรามันก็อาจจะหากินง่ายสุดไงทางมดดำก็บอกว่าแต่บ้านเยพลอยเนี่ยลงมาก็เป็นร้านอาหารแล้วนะแองจี้ก็ตอบว่าก็ใช่ไงแต่เขาจะลงมาทำไมล่ะเขาฟาดเสร็จแล้วเขาจะลงมาทำไมล่ะแม่ คนก็จะเข้าไปถามเขานะสิเขาก็ต้องเก็บตัวเป็นหนูเนี่ยหนูก็เก็บตัวนะจังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้สาวมินเองนี่ยังคงคาใจแล้วก็นั่งคิดทบทวนวนไปวนมาค่ะว่า มันมีความหมายอะไรแอบแฝงกับคำว่ากะเพรากับบะหมี่ปูหรือเปล่าค่ะ เรียกว่า shot feel กันไปเลย จากนั้นเนี่ยทางพี่รถเมย์ก็หันไปถามทางแองจี้ค่ะว่าสรุปเนี่ยมันมีนัยยะอะไรไหมในเรื่องของอาหารแองจี้ก็ตอบแบบมีพิรุธค่ะว่าไม่รู้แววมาแค่นี้จริงๆ ทางมินก็ถามต่ออีกค่ะว่าทำไมต้องเวฟกะเพราทำไมต้องเป็นกะเพรา กะเพรากับบะหมี่ปูเนี่ยมันต้องมีอะไรอ่ะมันไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่แค่หิวแน่ๆ ทางรถเมย์จึงบอกว่าหลายคนบอกว่าที่มัมออกมาฟาดเพราะมัมหิวอยู่หรือเปล่า ทางแองจี้ก็เสริมว่าอาจจะหิวหรือเปล่าล่ะ แต่พอนึกได้แล้วก็เอากะเพราไปเวฟนั่งกินไปด้วยก็คิดอะไรต่างๆไปด้วย คนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอ1 ทุ่มต่อเนี่ยว่าจะมีซีรีส์อะไรออกมาอีกหรือไม่ จากนั้นเนี่ยทางพี่มดดำเองก็บอกว่า ฉันว่าทางพลอยเนี่ยมันสงบแล้ว ฉันได้ยินมาว่านางเนี่ยสงบแล้วนะ ทางแองจี้ก็เสริมอีกค่ะว่า อย่างที่เราทราบกันดีเวลาสัมภาษณ์พี่พลอยเนี่ยจะรู้ว่านางเป็นคนที่สุด หมายความว่าเวลาทำงานนางทำอะไรเนี่ยนางทำสุดจริง ๆ ทางพี่รถเมย์ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าไม่หรอกจริงๆพี่พลอยเนี่ยเขาเป็นคนที่เรื่องความรักของเขาเนี่ยเต็มที่กับความรักในทุกครั้งอยู่แล้ว อย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาที่ถ่ายละคร หรือถ้ามันมีปัญหาเรื่องความรักที่เข้ามาเนี่ยบางทีพี่พลอยเขาก็จะรู้สึกเยอะนิดนึง เรื่องการทำงานมันก็อาจจะแบบบางครั้งเนี่ยไปทำงานไม่ไหวเลยนะ พี่พลอยเขาเป็นคนมีปัญหาเรื่องความรักทางมดดำเองก็ตอบว่าใช่ นางเป็นคน sensitive เป็นคนที่ทุ่มเทแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้คนก็ยังงงพอตลอดเวลาก็หลักๆเลิกๆแต่ปรากฏว่าคุณแม่แหม่มเขาก็เข้าไปตอบหลังจากที่มีคนเข้าไปถามว่ายังคบกันอยู่ไหมแม่แหม่มก็เป็นคนไปตอบว่าเลิกกันแล้วค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยคนอาจจะเห็นว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแองจี้ก็บอกว่าเราก็ไม่รู้คนสองคนเนี่ยกว่าจะเลิกกันได้มันต้องใช้เวลานานขนาดไหนทางมิ้นเองก็บอกว่าแต่ตอนนั้นที่บอกว่าเลิก Official เนี่ยเขาก็ไม่ลงรูปคู่กันแล้วไงคนก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาก็น่าจะด่ากันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไหมทำไมถึงเพิ่งออกมาด่ามดดำบอกว่าก็มาโป๊ะอะไรตอนหลังหรือได้ยินอะไรตอนหลังหรือเปล่าล่ะแองจี้เลยเสริมว่าก็อาจจะเลิกกันไม่ขาดไงสมมติว่าวันนี้เราทะเลาะกับแฟนหรือคนที่เคยรักหรือแฟนเก่าโทรมาว่าเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าอาจจะดีขึ้นใจชื้นขึ้นแต่รู้ว่าหลังจากที่กินกะเพราแล้วเนี่ยก็สงบดีแล้วอันนี้แววมาจากแถวผนังห้องหรืออะไรแถวนั้นแหละเขาบอกมาว่าพอกินกะเพราแล้วเนี่ยมันก็ชื่นใจก็ดีขึ้นสงบแล้วก็ลองถามพี่พลอยดูว่าได้กินกะเพราจริงหรือเปล่าและก่อนที่จะปิดท้ายรายการค่ะทางพี่มดดำเองเนี่ยก็บอกว่าก็เป็นข่าวที่ทุกเพจเนี่ยตามกันหมดแต่ทุกเพจเนี่ยก็ยังไม่มีใครมีข้อมูลเลยเพราะใหญ่พลอยเวลาเงียบเนี่ยนางหายไปเลยไม่ว่าใครจะติดต่อนางได้หรือเปล่านางก็จะหายไปเลยเดี๋ยวนางก็ออกมานางจะออกมาเองอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยนางก็ไม่ได้รับงานในวงการก็ไม่ได้รับนานๆทีถึงจะออกงานทีทางแองจี้ก็บอกว่าแต่เขาเป็นคนที่เทิดทูนรักใครแล้วก็รักสุดบูชาความรักเต็มที่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งค่ะเตรียมสืบกันอีกแล้วว่าสาวคนที่หนุ่มโต้งกำลังคุยอยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่จะเป็นคนใกล้ตัวจนทำให้มัมพลอยออกมาฟาดหรือไม่หรือถ้ากำลังคุยกับคนใหม่แล้วก่อนหน้านี้ที่คนเห็นโต้งยังไปไหนมาไหนกับมัมพลอยอยู่มันคืออะไรโอ้ยงงไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมแต่หลังจากนั้นค่ะมัมพลอยก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตงงนานค่ะพอล่าสุดเนี่ยทางพลอยเฌอมาลย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่อีกจำๆเบรกข่าวเมาข่าวลือที่คนเดากันไปต่างๆนานาเปิดโพสต์แรกมาด้วยข้อความว่าอย่าเดาหล่อให้พร้อมเล่าตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาพร้อมเมื่อไหร่จัดให้ค่ะและสตอรี่ที่2บอกว่าคนเห็นแก่ตัวจะไม่มีทางสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำกับคนอื่นจะจำแต่สิ่งที่ตัวเองโดนกระทำตามมาติดๆกับการแชร์สตอรี่ภาษาอังกฤษว่า No matter how good you are if you are in wrong place you are worthless ซึ่งก็มีความหมายว่าไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหนหากคุณอยู่ผิดที่คุณก็คือคนไร้ค่าเขาเคยรักฉันราวกับว่าไม่เหลือที่สำหรับคนอื่นในขณะที่วันหนึ่งฉันเป็นแค่ใครคนอื่นราวกับว่าไม่เคยรักกันนอกจากนี้ค่ะมัมพลอยยังได้แชร์เพลง Don't Smile ของ Sabrina Carpenter ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น feel เศร้าๆหมองๆอะไรประมาณนี้ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าหลังจากนี้จะมีอะไรออกมาอีกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะหรือว่าใครจะใจดีแอบกระซิบทีค่ะว่าผัดกะเพรากับบะหมี่ปูเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรลองแวะมาเมาส์กันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ